ในคลิปนี้จะแนะนำวิธีการเริ่มต้นการขายหรือเปิดบิลขายสำหรับการขายแต่ละรูปแบบ เช่นการขายแบบร้านค้าปลีกส่ง และการขายแบบร้านอาหารที่ต้องเปิดโต๊ะหรือรับบัตรคิว ซึ่งในแอปพลิเคชัน Loyverse มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างยืดหยุ่น สามารถประยุกต์ขายได้กับการขายได้หลายรูปแบบ เราจะสาธิตวิธีการขายแบบทั่วไปก่อนนะคะ คือการซื้อมาขายไป ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการขายแบบร้านค้า หรือร้านค้าปลีกส่งทั่วไปค่ะ วิธีการขายคือเราสามารถกดเลือกสินค้าที่หน้าจอ POS ตามออเดอร์ หากลูกค้าต้องการ 2 ชิ้นก็คลิกสินค้า 2 ครั้งตามจำนวนออเดอร์ หรือหากเป็นการสแกนขายก็สแกน 2 ครั้งตามจำนวนออเดอร์ได้เลยค่ะ เมื่อกดสินค้าตามออเดอร์ครบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดชำระเงิน กดชำระเงินอีกครั้งเมื่อลูกค้าชำระเสร็จแล้ว จากนั้นก็เริ่มการขายใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการขายแบบกินก่อนจ่าย ซึ่งเป็นวิธีการขายสำหรับร้านอาหารหรือคาเฟ่ที่ต้องมีการเปิดโต๊ะหรือรับบัตรคิว ตรงนี้เราสามารถทำการขายได้แบบปกติเลยนะคะ กดสินค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ เมื่อกดออเดอร์ครบแล้วให้กดบันทึก หลังจากนั้นให้กดเลือกโต๊ะหรือเลือกคิวของลูกค้า เมื่อลูกค้ารับประทานเสร็จแล้วต้องการชำระเงิน ให้กดเปิดตั๋วขึ้นมา หลังจากนั้นเลือกโต๊ะหรือเลือกคิวของลูกค้าแล้วกดชำระเงินได้เลยค่ะ